นนท์อยู่ไหม
จะให้บอกว่าใครมาหาดีคะ
ไปบอกเขาว่าแฟนมาหา
แฟน
ผู้หญิงคนนี้ เป็นภรรยาของผม
ไม่มีปัญญาหาผัวเองจะต้องมาแย่งผัวคนอื่นเลยเหรอทำลายชีวิตฉันยังไม่พอ ยังมาขโมยความสุขไปจากฉันอีก
ได้สิครับทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ
นอนนอนคะช่วยดูลูกให้หน่อยค่ะ นอน นอน
จะแหกปากตะโกนทำไมเนี่ยหนวกหู แล้วลูกร้องไม่ได้ยินเหรอปล่อยให้มันแหกปากร้องอยู่ได้
ก็ฟางทำกับข้าวอยู่ไงคะคุณช่วยไปดูลูกให้หน่อยสิ
ไม่เอาคุณดูเองสิ
แต่ฟางมือเปื้อนอยู่นะ
เปื้อนก็ไปล้างสิแค่นี้ก็ต้องให้บอกปัญญาอ่อน ไปเร็วเข้าลูกร้องรำคาญจะตายอยู่แล้ว อ่ะผมบอกว่ารำคาญไปสิ
ค่ะค่ะ
ฟาง ฟาง
ค่ะมาแล้วค่ะ
ไปดูซิว่าใครมา
คุณช่วยไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะคือลูกเพิ่งกินนมแล้วก็หลับไปอ่ะ
ไม่อ่ะผมขี้เกียจ คุณก็ไปเองสิ
ถ้าอย่างนั้นฟางฝากลูกหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ผมไม่อยากเลี้ยงเด็ก ไปไปดู
แต่ว่าทาง
ไปบอกให้ไปดูไปสิ ถึงแล้วเหรอครับ ครับครับ
นนท์อยู่ไหม
อยู่ค่ะจะให้บอกว่าใครมาหาดีคะ
ไปบอกเขาว่าแฟนมาหา
แฟน เดี๋ยวนะคะคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดอ่ะคือฉันเป็นภรรยาของนนท์นะคะแล้ว คุณจะเป็นแฟนเขาได้ยังไง
แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ ไงครับ บ้านหายากไหม
ไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนนท์ นี่มันอะไรอ่ะ คุณบอกฉันมาสิ
จะให้ฉันยืนพูดอยู่แบบนี้เหรอฉันกำลังท้องอยู่นะ
เข้าบ้านกันครับที่รัก
ท้องเหรอ ผู้หญิงคนนี้ท้องกับใครอะนนท์ เขาท้องกับคุณเหรอ
นนท์คะ ช่วยบอกให้เขาหายโง่ทีสิคะ ว่าฉันเป็นใคร
ผู้หญิงคนนี้ เป็นภรรยาของผม และลูกในท้อง ก็เป็นลูกของผม
นนท์คะ มันเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไปครับเข้าไปบ้านกันดีกว่า ถอยไปเถอะ ค่อยๆเดินนะครับพื้นมันยิ่งลื่นๆอยู่ด้วย
ฉันไม่คิดเลย ว่าผู้ชายที่ฉันรักจนแต่งงานแล้วมีลูกด้วยจะทำกับฉันขนาดนี้อะ
อย่ามาดราม่าบีบน้ำตา น่ารำคาญ
หุบปากไปเลย คนมาทีหลังไม่มีสิทธิ์พูด
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อนนท์เขารักฉัน แล้วนนท์เขาก็เป็นถึงผู้บริหาร เขาเหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของบริษัทอย่างฉันมากกว่าแม่บ้านโทรมๆอย่างเธอ เพราะฉะนั้นคนที่ควรจะแต่งงานกับนนท์คือฉันไม่ใช่เธอ
ไม่มีปัญญาหาผัวเองจะต้องมาแย่งผัวคนอื่นเลยเหรอ ทำลายชีวิตฉันยังไม่พอ ยังมาขโมยความสุขไปจากฉันอีก
ความสุขของเธอคนเดียวสิเธอไม่เห็นเหรอว่านนท์เขาเบื่อแล้วก็รังเกียจคุณขนาดไหน
ผมเบื่อคุณมานานแล้วฟาง ผมไม่ได้รักคุณเลย คนที่ผมรัก ก็คือคุณฝน
งั้นเอางี้ ฉันจะให้เงินเธอหนึ่งล้านบาท แลกกับสามีคนนี้
ถ้าอยากได้มากนะก็เอามาห้าล้าน และนนท์ก็ต้องเซ็นเอกสารมอบบ้านและที่ดิน รวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมดและเงินในธนาคารให้ฉันเพียงแต่ผู้เดียว
นางบ้า
อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง สิทธิ์ในการเลี้ยงลูกก็ต้องเป็นของฉันคนเดียว นนท์มีสิทธิ์แค่มาเยี่ยมแค่นั้นแหละ
อีกขี้งก
คุณบอกว่ารักฉันจะดูแลฉันให้ฉันลาออกจากงานมาเลี้ยงลูก แต่ในเมื่อคุณทำไม่ได้อะ ก็หุบปากไปซะอย่ามาเห่าหอนเลย
น้อยนาง
ไม่เป็นไรค่ะนนท์ เอาเป็นว่าฉันตกลง ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง แต่เธอต้องไม่มายุ่งกับนนท์เขาอีก
ขอโทษนะพี่กรณ์ที่ให้พี่มาเป็นพยานให้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฟางพี่เต็มใจ แต่พี่แปลกใจมากกว่าที่ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาพูดกับฟาง ให้เมียใหม่มาออกหน้าต่อรองกับเมียเก่าเป็นผู้ชายที่ชั่วจริงๆเลย เออเออพี่ขอโทษนะฟางที่พี่ปากหมาไปหน่อยอ่ะ ฟางอย่าเสียใจเลยนะ ฟางน่าจะดีใจที่ผู้ชายเร็วๆอย่างไอ้นนท์เนี่ยออกไปจากชีวิตได้
เราเข้าไปกันเถอะพี่กรณ์ จัดการให้มันเสร็จๆไป
เรื่องมากจริงๆเลย กว่าจะเตรียมเอกสารครบทำให้ฉันเสียเวลาไปตั้งครึ่งวัน
ก็เพราะว่าฉันไม่ไว้ใจคุณไง ขนาดคนที่ฉันไว้ใจมาตั้งหลายปี ยังหลอกฉันได้เลย
หวังว่าเช็คคงไม่เด้งนะครับ
คุณฝนเขารวย เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ
อ๋อที่เลือกเขาเพราะว่าเขารวยไม่ได้เลือกเพราะทำงานเก่งแต่เลือกเพราะเลียเก่ง
นี่ไอ้
คนอย่างคุณอายเป็นด้วยเหรอ คนอย่างคุณอ่ะมันเกินกว่าคำว่าอายไปเยอะแล้ว ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นของฉันแล้วพวกคุณออกไปได้แล้ว
ไปกันเถอะคุณฝน
เดี๋ยวก่อน ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ คุณคิดยังไงถึงเอาผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวมาเป็นผัว คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้มีค่ามากเลยเหรอ?
นนท์ นนท์ยังไม่ตื่นอีกเหรอ นนท์นี่ลุกไปทำงานทำการได้แล้ว
โอ้ย ไม่ทำขี้เกียจมีอะไรไหม
หน่อยตอนแรกก็เห็นว่ามาดดีทำงานเก่งที่ไหนได้แกมาแค่ผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบถึงว่าเมียเก่าแกถึงขายแกได้ง่ายๆ
ลืมไปแล้วเหรอ ค่าตัวผมห้าล้าน คุณเป็นคนซื้อผมมาเองไม่ใช่เหรอ ออกไปได้แล้ว แล้วก็เอาลูกออกไปด้วย ผมไม่เลี้ยง ผมบอกคุณแล้วว่าผมไม่ชอบเด็ก
นี่นนท์ลูกแกนะแกทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะแกพูดอย่างนี้ได้ยังไงแกพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเลวขนาดนี้ถึงขนาดลงไม้ลงมือกับฉันอีกหน่อยแกไม่ฆ่าฉันเลยเหรอ
ก็ไม่แน่
ดี ฉันพยายามเปลี่ยนสันดานแกแล้วนะแต่ในเมื่อมันไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็หย่ากันแล้วแกก็ออกไปจากบริษัทฉันได้แหละฉันไล่แกออก
ไม่ออกไม่อยาก
กูจะฟ้องหย่าแล้วมึงก็เตรียมตัวเป็นหมาข้างถนนได้เลย
เออฝน
ฉันจะให้คนงานมาคุมตัวแกแล้วก็อย่าหวังนะว่าจะขโมยสมบัติฉันไปได้แม้แต่ชิ้นเดียวแกมาแต่ตัวแกก็ไปแต่ตัวแล้วกัน
เออฝน ฝนฟังนนท์ก่อนคือฝนทำอย่างนี้ไม่ได้นะนนท์ไม่อยากฝนฝน เฮ้ย โอ้ย สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ เฮ้ย แม่งเอ้ยทั้งเนื้อทั้งตัวคุณเหลือเงินอยู่แค่นี้เองเหรอวะ จะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ด้วย อีนางฝนนางตัวแสบเพราะมึงคนเดียวเลยอ่ะขึ้นบัญชีดำกูอ่ะ โถ่เว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย จริงเหลือน้อยๆอยู่
ไงอะ อยากเป็นหนูตกถังข้าวสารแต่สุดท้ายก็โดนฟ้องหย่า เป็นคดีครึกโครมในโลกโซเชียล ดังใหญ่แล้วนะ
ดังในทางที่เลวซะด้วยสิ
น่าเห็นใจนางฝนนะคะ เสียเงินห้าล้านเพื่อที่จะได้ผู้ชายเฮงซวยไป ส่วนฉัน ได้ทั้งทรัพย์สินได้ทั้งบ้าน แล้วก็ยังมีลูกที่น่ารัก แถมยังมีสามีใหม่ที่เขาดีกว่าคนเก่าตั้งเยอะ เวลาโดนผู้ชายเร็วๆทิ้ง อย่าไปเสียใจ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้พบผู้ชายที่ดีกว่าเก่า และมีชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเดิมต่างหาก ฉันไม่คิดเลย ว่าผู้ชายที่ฉันรักจนแต่งงานด้วย
รอไป แล้วถอย
ฉันไม่คิดเลย ว่าผู้ชายที่ฉันรักจนแต่งงานและมีลูกด้วย จะทำกับฉันถึงขนาดนี้
โอ้ยเด็กทำไมมันโผล่หน้าไปแม่ครับแท้